ตัวได้หกตัววันแห่งว่าทัน
นี่ครับบ้านๆของแท้ครับต้องมีเหล่าโทบุญเดือนบุญบ้านบุญเดือนสี่นี่
สา สาธุ
สาธุ
ของแซ่บอีสาน
ครับผม เดี๋ยว
เทั้งหวานเทั้งหวานเทั้งเมา
หวานอยู่นี่น้ำแรกเลยบ่นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
น้ำแนมแรก
น้ำแรกบ่ครับใส่ขอเบิ่งอันถังมันเนี่ย มักไว้โดนมาได้ครับนี่
หมักไว้สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
สิบสี่มือนะเฮ้ย
มีสวด
แม่แก้ว
มีสวด มึงมาแก้วยัง
นี่แก้ว แก้วจุ เอาครับ
เพื่อนมันจะเข้ากล้องมา
เออ
ก็รออยู่นี่นะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เอาไปไง
เออ
พ่อใหญ่
พ่อพาเอิญ
ว่าเราบอกลูกเขยได้เด้อเอิ้นน่ะ
เออ
เอิญบ่ถือแค่คนเดียวพอ
สอนออกครับสอนออก
มีแต่พ่อใหญ่เบิดน่ะ
เอิ้นพ่อใหญ่ไปเบิดรวดเท่านั้นน่ะจบ
เอิญเจ้าพ่อใหญ่บ่
เอิ้นกูว่าพ่อใหญ่อิหยัง
พ่อใหญ่นู่
เครียดแล้ว
บ่ละ
ให้เมียพร้อมแล้ว น้องเอิญเงิน
นี่ครับการคั่นเอาน้ำบ่ได้บ่ได้ใส่น้ำเลยบ่ถึงใส่อยู่บ่
บอครับบ่ได้ใส่ดิ
เรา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 โท
ใส่อิหยังลงไว้ยามมันน้ำอิหยัง
ใส่แต่แป้งครับเอา
ใส่แต่แป้งกับโค
มันจะมีน้ำออกมาเองเลยบ่
ซึมมาเองเราก็ใส่ประมาณจอกนึงนี่ละ
บ่แล้วบางบางสูตรเขาว่ามีพาน้ำพา
เออเขา
ส
เอาซิมซิ
ก็ใส่
ไปร์พาอิหยัง
มซิม
เขาก็ใส่จอกนึง
ซิมซิม
ใส่จอกหนึงอยู่บ่
ซิม
เอาไว้จัก
ซิม
หนึ่งสองจอก
ซิมให้เบิ่งซิม
เอาไว้จักอาทิตย์หนึ่ง
ใส่สไปร์เข้าไป
เอาซิม ซิมซิม
กันอยากนั้นอันนี้
เรา
ซิมเลย
เขาเอาเหล่าผ้าแห้งคักเหล่า
ปรุง
เอาซิม
ขาวผ้า
กันปรุงเคียงกันแซ่บอยู่กันปรุงเคียงกันธรรมชาติมัน อย่าสั่นอย่าสั่น
นี่คือการซิมนะครับ
มันท่าจะคว้างเงิน
ซิมซิม ถึงเด็กอาก็ละ เอาคือไอ
มันหวานบ่
มันสมว่ะ
ฮะ
อ่ามันสมครับ
เนี่ยสมสมมันหวานอยู่แต่ว่ามันสมหลายกว่า
เดี๋ยวผมซิมเบิ้งผมซิมเบิ้ง
ก็ แมนลองมันกันนะ ชิมเบิ่งเสียลิ้นเฮามัน
มันก็ผ่านสองแปดห้าไปแห้งกันเนาะ
แมนอยู่ หวานบ่ไอ้คือบ่หวานว่ะไอ้ว่าสมเบิดเลย
พอดีนะ
บ่
โอเคอ่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
นั่น <laughs> บ่กล้าบ่
พอเท่านั่งอยู่นี่เลยเช้า
อะไรบ่
ฟันบ่แซ่บ
สมบ่
บ้าแม่นอยู่นี่
อืมมักไปโดนโพดว่านี่
มันเปรี้ยวมันมันสมไหมข่อยว่าน่ะโอ้พอพ่อใหญ่
ชิมเบิ่งไว้นี่คนเฮ็ด
สมบ่
อืมก็พอดีละ
เป็นได บ่
เออข่อยก็ว่าพอดีแหละ
อืม
แต่ว่ามันอยากออกสมๆมากหน่อย
จากแล้ว
ตัว
อ่า โอเคครับเจอกันคลิปใหม่